สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐณราค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่องมาตาลดา เรื่องราวของมาตาลดา หญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสให้กับโลกใบนี้ กับคุณหมอปุริม ชายหนุ่มผู้เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า เรื่องราวความรักของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วจะดำเนินไปอย่างไร ไปติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในเรื่องค่ะ บทที่ 40 กลิ่นกรุ่นของโจ๊กลอยมาจากครัว กับปาท่องโก๋ร้อนๆบนโต๊ะไม้ ไหนจะน้ำเต้าหู้กลิ่นหอม และส้มที่ปอกเปลือกและวางเรียบร้อยไว้บนโต๊ะทำให้เฟิร์นที่เดินพยุงเปาลงมาจากชั้นบน มองอย่างประหลาดใจ ลือลงมาทำเหรอ เฮีย อ้วตื่นพร้อมเฮียนะ เมื่อวานนางก็ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซ้ำยังเมารถด้วยตอนขากลับจากโรงพยาบาล หญิงชราเลยนอนหลับยาว และตื่นสายที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ คือเกือบ7 โมงเช้าพร้อมเปา นางพาสามีเข้าห้องน้ำและพากันลงมายังชั้นล่าง ยังคิดห่วงอยู่ว่าไม่ได้ตื่นมาทำอาหารเช้าให้เปาและหลานสาว ทั้งที่หลานสาวแท้ๆในอก จะได้กินข้าวเช้าหลังค้างบ้านเป็นครั้งแรก แต่พอทั้งคู่ลงมากลับพบว่า มื้อเช้าที่แสนอุดมสมบูรณ์และหอมหวนชวนกิน วางรอบนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว อาม่าอากง อรุณสวัสดิ์ค่ะ มาตาลดายกถ้วยใบใหญ่เดินออกมาจากครัว ต้มเลือดหมูใส่ตำลึงสำหรับให้สดร้อนๆ หญิงสาววางถ้วยบนโต๊ะและรีบจับใบหูตัวเองเพราะรู้สึกร้อน นี่มาตาทำเหรอ เฟิร์นถามอย่างทึ่งๆ มาตาช่วยประคองเปานั่ง ชายชราไม่ได้สะบัดแขน แต่ทำเสียงในคอเหมือนไม่เต็มใจให้พยุงสักเท่าไหร่ บางอย่างก็เป็นอาหารทำเอง บางอย่างซื้อมาค่ะ โจ๊กรังนกนี่ทำเอง ต้มเลือดหมูนี่ก็ด้วย ส่วนปาท่องโก๋และน้ำเต้าหู้ซื้อมาค่ะ โจ๊กรังนก เปาอุทาน ลือไปเอารังนกที่ไหนมา ก็ซื้อมา ลือนี่นะ โง่ หน้าไม่อาย ไหลไม่ยอมกลับ แล้วยังเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายด้วย ของแพงๆแบบนี้ซื้อมาได้ยังไง สมองนิ่ม เปาด่าและจ้องหน้ามาตาลดา คิ้วชายชราขมวดเข้าหากัน จนแทบผูกเป็นปมได้ ไหนว่าต้องผ่อนบ้านลำพังลือทำงานได้เงินวันละกี่บาทเอามาซื้อของแพงๆสิ้นเปลืองทำไมโจ๊กข้าวเปล่าๆกินก็อิ่มท้องเหมือนกันไม่เห็นต้องซื้อรังนกมาใส่เลย เขาด่าน้ำเสียงเหมือนจิกกัดแต่ในใจลึกๆของชายชราเป็นอย่างไรเขารู้ดีที่สุด แม้ที่ผ่านมาจะแสดงอาการรังเกียจต่อต้านและขับไล่มาตาลดาทว่าทุกครั้งที่เฟิร์นเปรยเรื่องหลานสาวคนนี้ขึ้นมาเขาจะเงี่ยหูฟังทั้งที่ปากก็บอกว่าไม่ใส่ใจเสมอ คือว่า มาตาลดาอธิบาย มีคนจ่ายให้ค่ะ ใครอ๋อแฟนลือน่ะหรือหมอที่หน้าตาดีๆเป็นหมอเงินเดือนก็เยอะสินะ เปาพยักหน้าก่อนทำตาพองขึ้นและแผดเสียงใส่เธอ ยิ่งไม่ดีใหญ่หัวสมองลือมีแต่ขี้เลื่อยหรือไง ยังไม่ทันได้เป็นเมียเขาก็ผลาญเงินเขาแล้วหน้าตาก็ไม่สวยนมต้มก็ไม่มีจะมีนมให้ลูกกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ก้นก็แฟบแฟบลูกไม่ดกโง่เฮงแบบนี้อียอมเป็นแฟนด้วยก็บุญหัวลือแล้วลือยังไปผลาญเงินอีอีกเดี๋ยวอีจะทิ้งลือให้ร้องไห้น้ำตาเช็ดหัวเข่า โดนทั้งขึ้นทั้งล่องเป็นอย่างไรมาตาลดารู้ซึ้งแก่ใจตอนนี้นี่เองหญิงสาวทำหน้าหงอยเธอไม่ได้ใช้เงินปุริมสักหน่อยแต่ถ้าบอกอากงไปว่าเงินที่จ่ายไปคือเงินใครรังนกเป็นของใครมีหวังคราวนี้เธอไม่แค่โดนด่าแน่มาตาลดาไม่ชอบโกหกเลยเงียบเสีย ไม่ได้พูดก็ถือว่าไม่ได้โกหกแล้วนี่ ผู้ชายของมาตาออกเงินเองค่ะแต่ว่าอากงไม่ต้องห่วงผู้ชายเขาเต็มใจ หญิงสาวบอก ลือนี่นะ แล้วอากงของมาตาลดาก็ร่ายยาวด่าแก้มสั่งสอนและเหน็บแนมเธอราว10 นาทีโดยประโยคไม่ซ้ำกันเลย เฟิร์นเคยทำหน้าที่ห้ามปรามกลับไม่พูดไม่จาแล้วตักโจ๊กใส่ชามให้เขาเงียบๆหญิงชราตักโจ๊กของตัวเองแต่ดวงตากลับมองส้มซึ่งปอกเปลือกแล้วกระพริบตาถี่ๆนางก้มหน้าก้มตาตักโจ๊กใส่ปากโดยไม่พูดสักคำปล่อยให้สามีโวยวายหลานสาวไปแบบนั้น เฟิร์นดูเงียบกริบอย่างผิดวิสัย นอกอาคารพาณิชย์ตรงหน้าต่างที่มองเห็นภายในห้องได้ร่างสูงของชายวัยกลางคนยืนอยู่ลำพังเขาสวมหมวกเบสบอลสีดำมือขาวสะอาดกำชายเสื้อตนเองแน่นดวงตายาวเรียวที่ละไม้คล้ายคลึงกับดวงตาของมาตาลดามากตอนนี้แดงก่ำและมีน้ำใสเอ่อคลอลำคอเขาตีบตันยามมองม้าและเตี่ยจากตรงนี้บ้านที่เขาไม่มีสิทธิ์ก้าวเท้าเข้าไป นับแต่วันที่เขาก้าวเท้าออกมา เกริกพลมองมารดาตักโจ๊กรังนกที่เขาทำเองกินเงียบๆแล้วปล่อยให้น้ำตาไหลริน มาอายุมากขึ้นริ้วรอยบนใบหน้าเพิ่มขึ้นมือที่จับช้อนแม้มองไกลๆก็เห็นรอยเหี่ยวย่นและหยาบกระด้าง หลายปีที่ผ่านมาม้าเขาทำงานหนักมากแค่ไหนหนอ งานบ้านและงานร้านทองสองอย่างที่เขาผู้เป็นลูกสมควรทำแทนท่านแต่กลับไม่สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยได้เลย เกริกพลเห็นเฟิร์นมองส้มที่วางบนจานเขาเห็นนางยื่นมืออันสั่นนิดๆไปจับขณะเตี่ยกำลังทุ่มเทกับการพยายามว่าให้มาตาลดาสลดใจเขาก็เห็นม้าจับผลส้มไว้ด้วยสองมือแนบชิดอกนาง หมา เกริกพลเรียกเสียงแหบพร่าและแผ่วเบาน้ำตาไหลทะลักปล่อยโฮต้องรีบยกมือปิดปากกลั้นเสียงสะอื้นและทิ้งตัวลงนั่งพิงผนังด้านนอก ชายวัยกลางคนเอามืออุดปากร้องไห้ไม่มีเสียงหากไหลก็ไหวโยนตามแรงสะอื้น มารู้มาจำได้ อาเกริกกินส้มนะลูก เสียงอ่อนโยนของเฟิร์นบอกพร้อมวางจานส้มปอกเปลือกแล้วและลอกเอาเยื่อสีขาวๆออกจนหมดเหลือแต่ผลส้มเนื้ออ่อนนุ่มเกลี้ยงเกลาบนจานไว้ข้างๆมือเด็กชายวัย10 ปี มาเอาใยมันออกหมดแล้วไม่ต้องกลัวติดปากติดลิ้น แต่ไหนแต่ไรเขาชอบกินส้มแต่เกลียดใยสีขาวที่ติดอยู่ที่สุดม้าเขาจะปอกเปลือกและลอกใยพวกนั้นออกอย่างใจเย็นจนเกลี้ยง ขอบคุณครับม้า เด็กดีของม้า มือที่แสนอบอุ่นจะลูบศีรษะและแกะกลีบส้มป้อนใส่ปากเขาอย่างรักใคร่ หมา เกริกพลเรียกเสียงสั่นเทาน้ำตาน้ำมูกเลอะเทอะหากเขาไม่มีแก่ใจเช็ดเมื่อวานหลังมาตาลดาส่งข้อความบอกว่าเตี่ยเขาหกล้มและเธอมาค้างบ้านนี้เพื่อดูแลท่านเกริกพลทั้งตกใจและร้อนใจมากลนลานขับรถมาจากพัทยาทันทีเขามาถึงตอนดึกและนั่งรอในรถจนสว่างก่อนโทรศัพท์หาลูกสาวมาตาลดาตื่นตั้งแต่ตี 5และเปิดประตูรับเขาเกริกพลเป็นคนทำอาหารเช้าทุกอย่างและปอกเปลือกส้มเช่นที่มารดาชอบทำให้ในวัยเยาว์อย่างเคยตัว และไม่คิดเลยว่ามารดาจะจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้ได้ภาพอีกฝ่ายมองผลส้มเมื่อครู่ทำให้หัวใจของเกริกพลบีบรัดตัวจนเจ็บ เขาอกตัญญูเหลือเกินแค่ดูแลพ่อแม่ก็ต้องหลบๆซ่อนๆอาศัยอยู่หลังลูกสาวเหมือนคนขี้ขลาด เกริกพลไม่ได้เห็นแม่ในระยะใกล้ๆนานแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเฟิร์นใกล้ขนาดนี้ภาพความชราและโรยราของมารดา ทำให้หัวใจเกริกพลเจ็บปวด มาและเตี่ยแก่ปูนนี้แล้ว กลับต้องใช้ชีวิตบั้นปลายเพียงลำพังสองคน การบาดเจ็บครั้งนี้ของเปาทำให้เขาเข้าใจว่าเขาคงเฝ้ามองเงียบๆต่อไปไม่ได้แล้ว พ่อของมาตาลดาใช้หลังมือเช็ดน้ำตาเมื่อตัดสินใจได้ ต่อให้เตี่ยคว้ามีดมาแทง เขาก็ไม่ยอมถอยกลับอีกแล้วมิว่าอย่างไรเขาต้องเข้าไปดูแลพวกท่านให้ได้ ไม่อย่างนั้นสักวันหนึ่ง หากเกิดเรื่องร้ายแรงกับเตี่ยและม้า ตนเองนี่แหละที่จะต้องเสียใจภายหลัง ต่อให้ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ เกริกพลไม่รู้ว่านั่งอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหน แต่พอเขาลุกอีกที ทั้งสามคนที่ล้วนแต่เป็นสายเลือดเดียวกับเขา ก็ไม่ได้นั่งกินอาหารเช้า อยู่ที่เดิมแล้ว เกริกพลเช็ดน้ำตา ขยับหมวกให้เข้าที่ แล้วค่อยๆเดินออกมาจากตรงนั้นอย่างเงียบงัน อาม่าขา มาตาลดาที่ล้างจานเสร็จแล้ว เดินมาเรียก อากงของเธอต้องขึ้นไปนอนพักอีกครั้ง หญิงสาวเลยเดินออกมาหาอาม่า เห็นอีกฝ่ายนั่งอยู่ตรงมุมต่างเงียบๆคนเดียว วันนี้ร้านทองปิดด้วย อาม่า มาตาลดาเดินไปนั่งข้างๆ และเพิ่งเห็นว่าเฟิร์นไม่ได้นั่งเฉยๆ แต่ในมือนางมีผลส้มที่ปอกเปลือกแล้ว อาม่ากุมมันไว้ และพอได้ยินเสียงเธอเรียก ก็รีบร้อนยกมือปาดน้ำตา มีอะไร เฟิร์นถาม พลางหันไปยิ้มให้ อาม่า อาม่าร้องไห้ทำไม เปล่า อาม่าไม่ได้ร้อง มาตาลดาพยักหน้า ค่ะ ถ้าอยากให้เชื่ออย่างนั้นก็ได้ หญิงสาวนั่งที่ข้างหญิงชรา มองส้มในมือนางแล้วก็ยิ้ม อาม่าชอบกินส้มใช่ไหม อาม่าชอบปอกส้มมากกว่า เพราะว่าเตี่ยเราชอบกิน แต่ไอคนนั้นมันขี้เกียจ แถมไม่ชอบให้มีใยสีขาวๆติดอีกต่างหาก อาม่าเลยต้องนั่งลอกออกให้จนหมด ถึงจะยอมกิน มาตาลดายิ้มอ่อนให้ แต่ตอนนี้พ่อไม่ได้ขี้เกียจแล้วนะอาม่า พ่อปอกส้มเก่ง ลอกใยเกลี้ยง แถมยังทำกับข้าวอร่อยมากด้วย จริงหรือ จริงสิจ๊ะ ก็ มาตาลดามองซ้ายมองขวา แล้วเอียงหน้าไปกระซิบริมใบหูเฟิร์น ทั้งที่ไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้น อาม่ากินแล้วไงเมื่อเช้า โจ๊กรังนก ต้มเลือดหมู ฝีมือพ่อทำทั้งนั้นแหละ มาตาลดา หญิงชราเบิกตากว้าง มองหลานสาวอย่างไม่อยากเชื่อสายตา นางตกใจมาก นั่นหมายความว่าหญิงสาวตรงหน้า แอบเปิดประตูให้เกริกพลเข้าบ้าน ไปกินดีหมีหัวใจเสือที่ไหนมา หากสามีนางรู้เข้าแล้วก็ เฟิร์นกลืนน้ำลายลงคออย่างหวาดหวาด ถ้าอากงรู้เขาจะทำยังไงฮะ เธออยากบอกว่า ถ้าจะรู้ก็รู้จากเสียงอาม่าตอนนี้นี่แหละ มาตาลดายิ้มและส่ายหน้าน้อยๆ แต่อากงก็ไม่รู้นี่ มาตาลือหนีนะ เฟิร์นตำหนิการตัดสินใจอันบ้าดีเดือดของมาตาลดา ก่อนนั่งนิ่งไป แล้วน้ำตาก็ไหลออกจากขอบตา ร่วงบนแก้มของหญิงชรา อาม่า อย่าร้องไห้ มาตาลดาปลอบ สวมกอดร่างเล็กและชราของเฟิร์นไว้ ลูบหลังนางเบาๆ อีเข้ามาในบ้านเหรอ อีทำโจ๊กใช่ไหม เฟิร์นถามพลางร้องไห้ หัวอกมันวูบโหวง เมื่อรู้ว่าลูกชายที่ไม่ได้เจอกันนานเหลือเกินแล้ว ได้เข้ามาในบ้านและทำอาหารให้นางกิน ข้าวมื้อแรกในรอบหลายสิบปีที่เขาจากไป อาหารฝีมือลูก ส้มในมือนางนั้นเขาก็ปอกเปลือกให้ คนเป็นแม่ร้องไห้อย่างอาดูร ไม่ร้องนะ อาม่า ไม่ร้อง มาตา เฟิร์นขยับตัวเล็กน้อย จ้า ตอนนี้อาเกริกอีอยู่ไหน เกริกพลนั่งในร้านน้ำชาเงียบๆ ไหล่กว้างของเขาลู่ลง มือกุมแก้วน้ำชากระเบื้อง ขนาดเล็ก ตอนนี้มันเย็นชืดแล้ว เย็นเหมือนซาลาเปาไส้เนื้อ และอาหารสองอย่างที่เขาสั่งมาตรงหน้า เกริกพลไม่หิว เพียงมานั่งรอลูกสาวที่บอกว่าจะแอบย่องมาหาเท่านั้น เขาสั่งอาหารจีนจากภัตตาคารแถวนั้นไว้เรียบร้อยบนโต๊ะ รอให้มาตาลดามารับไป แม้ตัดสินใจจะเข้าไปหาบิดา แต่เกริกพลคิดว่ารอให้อีกฝ่ายอาการดีขึ้นก่อน อย่างน้อยจะได้ไม่โมโหจนหน้ามืด ช่วงร่างกายอ่อนแอแบบนี้ เขามาที่นี่บ่อยมาก และมานั่งร้านนี้ทุกครั้ง เพราะอยู่ไม่ไกลจากร้านทองหงเหิน เกริกพลดึงหมวกเบสบอลปิดหน้า แม้คนคุ้นเคยเมื่อ 20 กว่าปีก่อน จะแยกย้ายหรือล้มตายจากไปบ้าง คนเก่าๆที่เหลืออยู่ก็คงจำผู้ชายที่หายหน้าไปนาน 20 กว่าปีไม่ได้ ทว่าเขาก็ปิดซ่อนโฉมหน้าตัวเองเอาไว้ด้วยความเคยชิน น้ำชาในมือเย็นชืด เพราะคนถือนั้นใจลอย ขอบตายังแดง ด้วยผ่านการร้องไห้อย่างหนักหน่วงเมื่อเช้า ภาพมารดาผู้แก่ชรานั่งซึมเศร้า ภาพบิดาที่บาดเจ็บ ทำให้หัวใจของเกริกพลแห้งผาก พ่อ เสียงลูกสาวดังขึ้นข้างหลัง เกริกพลรีบสูดจมูกแล้วปั้นยิ้ม หันไปหาลูกสาว ก่อนรอยยิ้มจะค้างบนใบหน้า แก้วน้ำชาในมือร่วงลงบนตัก จนน้ำซึมเปียกกางเกงยีนที่สวมทันที หากชายวัยกลางคนก็ไม่ได้ปัดออก หรือลุกขึ้น เพราะมัวตกตะลึงมองคนที่มาตาลดาจูงมือมาด้วย หมา เกริกพลตั้งสติได้ก็ลุกยืน เขามองภาพมารดาด้วยความรู้สึกสับสน ทั้งดีใจ หวาดหวั่น เสียใจ และตื่นเต้น มือของชายวัยกลางคนสั่นเทา เขาเดินไปสองสามก้าวก็หยุดด้วยไม่มั่นใจ เฟิร์นมองลูกชายแล้วเผยอริมฝีปาก ทำท่าเหมือนจะพูดแต่ก็พูดไม่ออกเช่นกัน มาตาลดามองบิดากับอาม่า หัวใจของหญิงสาวพองโต เธอถอยเท้ากลับออกไปเงียบๆ และปล่อยอาม่าไว้กับพ่อตามลำพัง หญิงสาวหมุนตัวเดินกลับไปยังร้านทอง เผื่ออากงเรียกหาจะได้รับหน้าไว้ หมา ลือ ผอมไปนะ น้ำตาร่วงทันทีที่ได้ยินคำถามนี้จากมารดา เกริกพลร้องไห้ เดินไปสวมกอดร่างเฟิร์นไว้ และสะอื้นตัวโยน ไม่สนใจคนรอบข้าง ไม่กลัวว่าจะมีคนเห็น และจำเขาได้ ขอแค่ได้กอดม้า เพียงเท่านั้นจริงๆ ม้าไม่ได้ทำกับข้าวให้กินไม่กี่ปี ลือผอมแบบนี้เลยเหรอ เฟิร์นดันไหล่เกริกพลออก เอามือลูบแก้มลูบคางของอีกฝ่าย ดวงตาฝ้าฟางไปด้วยน้ำตาที่กลบตา หลายต่อหลายครั้งเมื่อเกริกพลมาที่บ้าน นางได้แต่ร้องไห้ มองเปาขับไล่ลูกชาย มิหนำซ้ำ เขาก็เจ็บตัวกลับไปทุกครั้ง โดยนางช่วยอะไรไม่ได้ ลูกของม้าออกไปอยู่ข้างนอก จะลำบากลำบนมากแค่ไหนหนอใครทำกับข้าวให้กิน ใครคอยดูแลตอนป่วย ใครจะต้มยาบำรุงให้ ไม่เป็นไรม้า ฉันสบายดี ดีแล้วดีแล้ว ม้า เราคุยกันตรงนี้ไม่ได้ เกริกพลได้สติหันมองรอบตัว เฟิร์นพยักหน้างกงกเงินเงินตาม เกริกพลรีบจ่ายเงิน มือหนึ่งหิ้วของกินทั้งหลาย อีกมือจูงมารดา เดินไปยังรถที่จอดอยู่อีกฝั่งซอย พอเข้าไปในรถ เฟิร์นก็เช็ดน้ำตาป้อยๆ มองลูกชายด้วยความรักใคร่และรู้สึกผิด หมาสบายดีนะ อัวสบายดี ลือสบายดีนะ ฉันสบายดี ร้อยพันคำถามหมื่นพันคำแสดงความห่วงใยล้วนพูดไม่ออกเมื่ออยู่ต่อหน้ามีหลายสิ่งที่เกริกพลอยากบอกแม่แต่พอเอาเข้าจริง นอกจากร้องไห้เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลย เฟิร์นจับแก้มลูกชายไว้ ด้วยมือที่เหี่ยวย่นและหยาบกระด้างเพราะทำงานหนักนางยิ้มทั้งน้ำตา ลืออยู่ดีมีสุขใช่ไหม ฉัน มารู้ลือต้องมีความสุขข้างนอกมากกว่าอดทนอยู่ในบ้าน เกริกแม่ขอโทษ หมา เขาตั้งหากที่ต้องบอกคำนั้นกับท่านเกริกพลมองใบหน้ามารดาแล้วหัวใจมันบีบรัดตัวอย่างรุนแรงและน้ำตาก็ไม่อาจหยุดไหล มาขอโทษลือที่ทำให้ลือต้องเดือดร้อนต้องโดนตีมาน่าจะเข้าใจลือ เกริกมาน่าจะรู้ว่าต่อให้ลือไม่ได้เป็นผู้ชายแต่ลือก็เป็นลูกของม้าอยู่ดีมาผิดเอง เฟิร์นสะอึกสะอื้นหลายปีมานี้นางรู้สึกผิดต่อลูกชายมาตลอดทิฐิและโทสะของเปารุนแรงนักนางอยู่ในธรรมเนียมที่ถูกปลูกฝังมาตลอดชีวิตมีลมหายใจไว้เชื่อผัวหากตายไปก็เป็นผีในแส้ของเปาไม่สามารถขัดขืนหรือต่อต้านสิ่งที่ผัวบอกได้กลายเป็นว่านางทำร้ายลูกชายด้วยมือของตัวเองมือที่ควรปกป้องเขากลับช่วยเปาผลักไสเขาออกไป หมา ฉันผิดเองต่างหาก เกริกพลสวมกอดมารดาอ้อมกอดของแม่ยังอบอุ่นเหมือนเดิมสองคนแม่ลูกร้องไห้อยู่ในรถนานเอาการกระทั่งเกริกพลขยับตัวเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาให้มารดาจนแห้ง เกริก มาภูมิใจนะเกริกเลี้ยงมาตาดีๆเหลือเกินดีจริงๆ หญิงชรายิ้มหากไม่มีมาตาลดานางคงไม่ได้กลับมากอดเกริกพลเช่นนี้ บุตรชายวัยกลางคนยิ้มรับคำดวงตาเกริกพลมีความภาคภูมิใจฉายชัดเขาจึงหยอกล้อมารดาว่า มีแต่คนถามว่าเคยทำมาตาหล่นพื้นหัวกระแทกไหมตอนเด็กๆเพิ่งมีแม่นี่แหละที่บอกว่าเลี้ยงมาตาลดาได้ดี เฟิร์นอึ้งก่อนจะหัวเราะทั้งที่ใบหน้ายังมีคราบน้ำตา มาตาลดาทำหน้าที่ได้ดีจริงๆเฟิร์นหิ้วของเดินเข้ามาในร้านก็เห็นสามีนั่งโบกแส้ปัดแมลงอยู่ตรงที่เดิมเปาตื่นนอนแล้วตะโกนเรียกเมียก่อนเดินกระย่องกระแย่งลงบันไดมาเห็นมาตาลดานั่งกินส้มท่าทางสบายอกสบายใจคนเดียวก็ทำเสียงเฮ้อในลำคอแล้วถามลอยๆว่าเฟิร์นไปไหนยังไม่ทันได้คำตอบก็เห็นเมียรักเดินเข้ามาในบ้านพร้อมหิ้วของมากมายเต็มมือ ลือซื้ออะไรมาเยอะแยะ เปาถามอย่างแปลกใจ มาตาลดาลุกไปช่วยถือ คนไม่เคยโกหก แอบทำหน้าหนักใจ นึกหาเหตุผลช่วยอาม่าพูด แต่ไม่คิดว่าผู้หญิงที่อยู่ใต้อานัตสามีมาหลายสิบปี และไม่เคยหลอกหรือพูดปด กลับอธิบายได้อย่างไหลลื่น อัวเห็นเฮียกินข้าวเช้าแต่นิดเดียว เฮียยิ่งไม่ค่อยจะดีอยู่ เลยไปซื้อของดีๆมาบำรุงบ้าง ให้มาตาอีเฝ้าบ้าน เพื่อเฮียจะได้เรียกใช้อีได้ อัวหรือจะเรียกใช้อี เปาทำเสียงเหมือนโดนดูถูก เราทำไมตาลือแดงแบบนั้น ก็อัวอ้วกน่ะสิ น้ำตาไหลน้ำดีออกปากเลย ยังเวียนหัวหน่อยๆ เมารถค้างน่ะ เฟิร์นบอกเสียงเหนื่อย แล้วยื่นของทั้งหมดให้มาตาลดา เอาไปไว้ในครัว เปาชะเง้อมองแล้วทำตาลุก ถามเสียงตกใจ ไอ้ยา อาเฟินลือซื้ออะไรมามากมาย นั่นมันถุงของภัตตาคารหยกเขียวนี่ แพงจะตายชัก ลือเอาเงินที่ไหนไปซื้อ คราวนี้หญิงชรานิ่งไปครู่ เพราะไม่ทันสังเกตว่าในหมู่ของกินมากมายที่เกริกพลให้มานั้น จะมีอาหารจากเหลาราคาแพงลิบอยู่ด้วย อ๋อ คนโกหกคล่องอ้ำอึ้ง เพราะนึกคำแก้ตัวไม่ออก ประจวบกับร่างสูงของใครบางคน เดินมายืนหน้าร้านพอดิบพอดี มาตาลดากระพริบตาปริบ แล้วเบิกตากว้างเมื่อเห็นทางรอด เป็นหนึ่ง หญิงสาวเรียกบุคคลที่สามทำให้สองสามีภรรยาชรา หันไปมองพร้อมกัน ร่างสูงของชายหนุ่มที่ยืนตรงปากทางเข้าทำให้เปาหรี่ตา ผู้ชายหน้าตาท่าทางดีและโก้รานที่เคยช่วยเขาไว้ครั้งก่อนนี่เอง คนที่บอกว่าเป็นแฟนของหลานสาวเขา ไม่ ชายชราสะดุ้ง ไม่ใช่หลาน เปาเหลือบมองใบหน้าแป้นแลนของมาตาลดา แล้วทำปากขมุบขมิบ เห็นผู้ชายมาก็หน้าบานเชียว ปุริมเลิกคิ้วอย่างงุนงง เขาเห็นมาตาลดามองตัวเอง ราวเห็นขอนไม้ลอยมา ก่อนจะจมน้ำ ชายหนุ่มถือกระเช้าผลไม้อันใหญ่ และถุงผ้าใบโตอีกใบ เขาพนมมือไหว้อากงและอาม่าของมาตาลดา ก่อนส่งยิ้มละมุนละไมให้ สวัสดีครับ เมื่อเห็นว่าปุริมดึงความสนใจของเปาจากเรื่องของกินราคาแพงได้แล้ว มาตาลดาก็ถอนใจเฮือกอย่างโล่งอก ยิ้มให้เขาจนตาหยี ช่างมาได้ถูกเวลาเหลือเกิน สมแล้วที่เป็นหนึ่ง คือเป็นหนึ่งในดวงใจ ไม่มีสองของเธอ สามารถดาวน์โหลดนิยายเรื่องมาตาลดาในรูปแบบรูปเล่มได้ในเว็บไซต์ Meb Market นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ณัฐณรา และ Facebook Fanpage ณัฐณรากันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ ด้วยนะคะ